ครั้งที่แล้วดูเซตนู้นใครยังไม่ดูคลิปนู้นดูย้อนหลังได้ ส่วนอันนี้คืออีกบ้านหนึ่ง
จริงๆเหมือนกันเลยอะตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่จริงๆก็นับว่าเป็นรุ่นเดียวกัน แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะทุกคนอ่ะ
เอาเลยไหม
เอาตัวใหญ่ก่อนละกันเนาะจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าของคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเป็นงานครัวสองตัววางต่อกัน เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเซ็ตครัวตัวไอคือเป็นหน้ายาวแบบนี้
อ่า
เรียงเป็นหน้ากระดาน
แล้วเข้ามุมทำได้ไหม
เข้ามุมทำได้ไหมทำได้ สั่งได้เหมือนกันแต่เอาดูตัวไอตัวนี้กันก่อนเนาะตัวใหญ่ตัวนี้เขาบอกว่าน่าสนใจมาก คือนอกจากเป็นงานแบบเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้แล้วเนี่ย ลูกค้าท่านเนี้ยมีการ adapt ปรับเปลี่ยนนิดนึง สังเกตไหมว่าของลูกค้าท่านเนี้ยไม่มีตะแกรงคว่ำ ไม่มีอ่างล้างจาน
อ๋อไม่เอาได้เหรอ
ไม่เอาได้สั่งได้ว่าไม่เอาได้ค่ะทุกคน
คิดเงินเพิ่มหรือเปล่า
ถามว่าคิดเงินเพิ่มไหมไม่คิดนะเผลอๆราคาถูกลงด้วยเออ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขามีการเพิ่มฟังก์ชัน